สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ twinflame ทำไมนะคะ twinflame ถึงลืมกันไม่ได้ง่ายๆ ตัดขาดกันไม่ได้ง่ายๆ คุณจะโดนผลักทุกวิถีทางเพื่อให้คุณจดจำและไม่สามารถลืมกันได้ ทุกครั้งที่คุณตัดนะคะ คุณจะถูกผลักด้วยเหตุการณ์สถานการณ์ที่เจ็บปวด เช่น คุณอาจจะป่วยกระทันหัน มีปัญหากับคนรอบข้าง การงานการเงินสะดุด หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่รักของคุณอาจจะจากคุณไปค่ะ คุณเคยพยายามตัดใครสักคนออกจากชีวิตไหมคะ แต่กลับยิ่งเจ็บกว่าเดิมไหม คุณพยายามลืม พยายามเดินออกมา แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งเหมือนจักรวาลดึงเขากลับเข้ามา ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่คุณลืมไม่ได้สักที คลิปนี้อาจจะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมการลืม twinflame มันไม่เคยง่ายเลย และบางทีนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่มันคือบทเรียนทางจิตวิญญาณที่ลึกกว่านั้นมากค่ะ twinflame ไม่ใช่ใครที่คุณจะลืมได้ง่ายๆ คุณอาจจะพยายามเดินจากไป คุณอาจจะบอกตัวเองว่าพอแล้ว แต่ทันทีที่คุณพยายามตัดใจนะคะ จักรวาลจะผลักคุณกลับเข้ามาหาเขาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ด้วยความสุขเสมอไปนะคะ แต่ด้วยบททดสอบที่เจ็บลึกที่สุด อยู่ๆคุณอาจป่วยกระทันหัน ปัญหารุมเร้าจากคนรอบตัวแบบไม่เคยเป็นมาก่อน การงานการเงินทุกอย่างเริ่มสะดุด หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงแสนรักจากไปค่ะ เพราะจักรวาลต้องการให้คุณตื่น ให้คุณมองเข้ามาข้างในและเข้าใจว่า การพบเขาไม่ใช่เพื่อรัก แต่เพื่อเรียนรู้และเติบโตค่ะ และเมื่อคุณพยายามหนีนะคะ คุณจะเจอแต่สิ่งที่บีบบังคับ ให้คุณต้องกลับมาเผชิญหน้ากับบทเรียนนี้อีกครั้งค่ะ มาดูกันค่ะว่า 15 สัญญาณหรือรูปแบบแรงผลักดันจากจักรวาลจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่จะทำให้คุณไม่สามารถตัดขาดจาก twinflame ได้ง่ายๆ พร้อมคำอธิบายอย่างละเอียดในแต่ละข้อค่ะ เพื่อให้คุณนะคะเข้าใจกลไกลึกของพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ twinflame 15 แรงผลักดันจากจักรวาลที่ทำให้คุณลืม twinflame ไม่ได้นะคะ ข้อที่ 1 คุณป่วยกระทันหันโดยไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ค่ะ คุณอาจเจ็บป่วยเฉียบพลัน เช่น หายใจไม่อิ่ม เจ็บหน้าอก อ่อนแรง หรือเป็นโรคที่หมอตรวจไม่เจอสาเหตุ นี่ก็คือความเจ็บป่วยทางพลังงานค่ะ ที่สะท้อนว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังต้านสิ่งที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา หรือว่าพยายามกดความรู้สึกที่ลึกมากเกินไปค่ะ 2. คุณฝันถึงเขาบ่อยๆ แม้พยายามไม่คิดถึง แม้พยายามลืมนะคะ แต่เขาจะโผล่มาในฝันชัดเจนมากๆ บางครั้งนะคะ เป็นเหตุการณ์อนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นบทสนทนาที่สื่อสารกันจริงในระดับพลังงาน เพราะ twinflame นะคะ จะมีสายใยทางพลังงานระหว่างกัน จึงจะติดต่อกันผ่านจิตใต้สำนึกได้ง่ายมากๆค่ะ 3. จู่ๆก็รู้สึกคิดถึงอย่างรุนแรงโดยไม่มีเหตุผล คุณอาจกำลังใช้ชีวิตปกติ แต่จู่ๆก็เหมือนคลื่นพลังงานซัดเข้ามาค่ะทำให้คุณคิดถึงเขาจนกั้นน้ำตาไม่อยู่ นั่นก็คือช่วงที่เขากำลังคิดถึงคุณเช่นกันค่ะ พลังงานของเขาส่งมาหาคุณแบบไร้คำพูด พลังงานเหล่านี้นะคะ จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ตั้งตัว หรือว่าคุณกำลังทำกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่ค่ะในชีวิตประจำวัน 4. มีเหตุการณ์สะเทือนใจเกิดขึ้นทันทีที่พยายามตัดใจ ทันทีที่คุณบอกตัวเองว่าจะตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้ว อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ เช่น รถชนเล็กๆ เจ็บตัว สูญเสียของรัก มีคนเข้าโรงพยาบาล สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือสัญญาณจากจักรวาลค่ะ ที่กำลังสั่นเตือนคุณว่าคุณกำลังหนีบทเรียน 5. การงานการเงินสะดุดอย่างไม่ปกติ คุณอาจสูญเสียลูกค้าขายไม่ได้ ถูกพังงาน หรือว่าเจอความไม่ลงตัวในทีม เป็นพลังงานของการหยุดคุณค่ะ ไม่ให้วิ่งหนีความจริงภายในจิตใจ twinflame ทุกคู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีการยึดติดอะไรก็ตาม ยังไม่ปล่อยวาง ยังยอมจำนนไม่ได้ในเรื่องอะไรก็ตามค่ะ คุณจะถูกหยุดทุกอย่าง สิ่งที่คุณยังมีการยึดติดค่ะ ยิ่งถ้าคุณคิดจะตัดอีกฝ่ายนะคะ คุณจะโดนหยุดหรือว่าพังในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะถูกพังลง เพื่อให้คุณตื่นขึ้นมาอีกครั้ง 6. สัตว์เลี้ยงป่วยหรือว่าจากไป สัตว์เลี้ยงเชื่อมโยงกับพลังงานของเจ้าของอย่างลึกซึ้งค่ะ เมื่อพลังงานของคุณสั่นคลอนนะคะ เพราะพยายามกดความรู้สึกเกี่ยวกับ twinflame สัตว์เลี้ยงจะรับพลังงานนั้นและสะท้อนออกมาค่ะ 7. ได้ยินชื่อ เห็นภาพ หรือได้ข่าวเขาในช่วงที่พยายามลืมค่ะ ทุกอย่างดูเหมือนบังเอิญ เช่น เปิด TikTok แล้วเห็นคลิปที่เหมือนเขา เพื่อนพูดถึงชื่อเขา เดินผ่านป้ายร้านแล้วชื่อเหมือนเขา ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นสัญญาณจากจักรวาล หรือจักรวาลที่กำลังสื่อสารกับคุณค่ะ 8. หัวใจรู้สึกเจ็บ ปวดหน่วงเหมือนมีอะไรติดค้าง อาการนี้นะคะไม่ใช่โรคหัวใจ แต่เป็นพลังงานที่ยังไม่ปลดปล่อยค่ะ เพราะความรู้สึกต่อ twinflame ไม่ใช่แค่ความรัก มันคือพันธะที่ลึกซึ้งถึงระดับจิตวิญญาณ 9. เกิดอาการกระวนกระวายไม่มีสาเหตุ บางคนนะคะอาจรู้สึกไม่อยู่กับเนื้อกับตัว กระสับกระส่าย กินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่นก็คือผลของพลังงานที่ twinflame ของคุณส่งมาถึง โดยเฉพาะในช่วงเขากำลังทุกข์หรือว่าคิดถึงค่ะ 10. จิตใจเหมือนมีสองเสียง เสียงหนึ่งบอกให้ลืมและไปต่อ แต่อีกเสียงกลับบอกให้รอและให้อภัยหรือว่าเปิดใจ เสียงหลังก็คือ Higher Self ของคุณที่ยังรู้ว่า twinflame คือบทเรียนหลัก ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางโลกค่ะ 11. สถานการณ์ซ้ำเติมวนกลับมาให้เจอเขาอีก คุณอาจเดินไปไหนก็เจอเขา หรือว่ามีเหตุการณ์ให้ต้องติดต่อกันเรื่องงาน เรื่องบุคคลกลาง จักรวาลทำให้เส้นทางของคุณสองคนไขว้กันอย่างมีเจตนาค่ะ เพื่อกระตุ้นให้คุณเรียนรู้และเคลียร์พลังระหว่างกัน จะต้องเจอกันแบบนี้เรื่อยๆ เพื่อเป็นการเคลียร์พลังงานค่ะ 12 จู่ๆก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่มีสาเหตุ โดยเฉพาะตอนอยู่คนเดียวนะคะ ขณะขับรถอาบน้ำหรือว่าก่อนนอนค่ะ นั่นก็คือการปลดปล่อยอารมณ์เก่าที่คุณเก็บไว้นาน โดยไม่รู้ตัวว่าเกี่ยวข้องกับเขา 13 คุณพัฒนาในแบบที่ไม่เคยคาดคิดหลังเจอเขา ถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ แต่ก็ผลักดันให้คุณตื่นรู้เรื่องจิตวิญญาณค่ะ ศึกษาตัวตนภายในหรือว่ากลับมารักตัวเองอย่างลึกซึ้ง นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่จักรวาลส่งเขามา 14 แม้จะมีคนใหม่นะคะ แต่หัวใจยังรู้สึกเหมือนไม่เต็ม คุณอาจจะมีคนใหม่ที่ดีมาก แต่ก็ยังรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา เพราะ twinflame คือกระจกสะท้อนวิญญาณค่ะ และการเชื่อมโยงนี้ไม่สามารถทดแทนได้ง่าย การเชื่อมโยงนี้นะคะ จะไม่มีใครสามารถแทนที่ได้ค่ะ 15 คุณไม่เคยรู้สึกกับใครเท่าเขา ไม่ว่าจะรักหรือเจ็บ มันไม่ใช่ความรู้สึกธรรมดา มันคือการเชื่อมถึงจิตวิญญาณ แม้คุณจะรักหรือว่ามีความสัมพันธ์กับใครมาก่อนนะคะ แต่ไม่มีใครที่จะกระตุ้นให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เท่าเขาอีกแล้ว เพราะ twinflame ไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อให้คุณมีความสุขเสมอไป แต่คือกระจกที่สะท้อนทุกความเจ็บเพื่อให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ ถ้าคุณยังเจอแรงผลัก เจอบททดสอบ เจอความรู้สึกที่ลืมไม่ได้ อย่าโทษตัวเองค่ะ และอย่ารีบตัดสินนะคะว่าความรู้สึกนั้นมันผิด คุณไม่ได้บ้า คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่กำลังเดินข้ามบทเรียนที่ลึกที่สุดบทหนึ่งของจิตวิญญาณค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เราจะผ่านบทเรียนนี้ไปด้วยกันค่ะ